แก้อาการปวดเมื่อยปวดเอวปวดหลังปวดไหล่ปวดตามข้อปวดหัวเข่า ท่านที่ดื่มแล้วนะครับ จะเห็นผลภายใน1 ชั่วโมง ส่วนท่านที่เป็นเบาหวานความดันหัวใจ เกาต์มะเร็งอัมพฤกษ์อัมพาต ดื่มแล้วสุขภาพจะดีขึ้น ส่วนท่านที่เป็นโรคกระเพาะ กรดไหลย้อน ไมเกรนภูมิแพ้ พรุ่งนี้จะเห็นผลภายใน 20 นาทีนะครับ มาได้เลยนะครับ น้ำสมุนไพรรากปลาไหลเผือกนะครับดื่มฟรีครับมาได้เลยครับ มาแล้วครับ น้ำสมุนไพรรากปลาไหลเผือก แก้อาการปวดเมื่อยปวดเอวปวดหลังปวดไหล่ปวดตามข้อปวดหัวเข่า ท่านที่ดื่มแล้วนะครับ จะเห็นผลภายใน1 ชั่วโมง ส่วนท่านที่เป็นเบาหวานความดันหัวใจ เกาต์มะเร็ง
เป็ดตัวเท่าไหร่คะ
อัมพฤกษ์อัมพาต ดื่มแล้วสุขภาพ
ทุเรียนดิบ
ส่วนท่านที่เป็นโรคกระเพาะ กรด
แล้วดิบแล้วจะกินได้เหรอ
ภูมิแพ้
กี่วัน
พรุ่งนี้จะเห็นผลภายใน
พรุ่งนี้เย็น
20 นาทีนะครับ
เหรอ กี่โมง
มาได้เลยนะครับ
ประมาณ 5:30
5:30กินได้เลยโอ
ไพรรากปลาไห้ลเผือกนะครับดื่มฟรีครับมาได้เลยครับ
ดิบ โล100
มาแล้วครับ น้ำสมุนไพรรากปลาไหล
อันนี้กินได้เลย120เหรอ
กินได้เลยจ้ะ
ปวดเอว
โอ้ถ้างั้นก็ซื้อกินได้เลยไม่ดีกว่าเหรอ
ข้อ
ใช่
เพิ่ม20 บาท
ท่านที่ดื่มแล้วนะครับ จะเห็นผล
ขายถูกอ่ะลูกละเหรอ
โล
อ๋อโลเหรอ
กินตับเลย
<laughs> นึกว่าลูกละโอ้
มะเร็งอัมพฤกษ์อัมพาต ดื่มแล้วสุขภาพจะดีขึ้น
อร่อยไหม
ส่วนท่านที่เป็นโรคกระเพาะ
อร่อย
กรดไหลย้อน มะเร็งอัมพฤกษ์อัมพาต ดื่มแล้วสุขภาพจะดีขึ้น ส่วนท่านที่เป็นโรคกระเพาะ ไมเกรนภูมิแพ้ พรุ่งนี้จะเห็นผลใน20 นาทีนะครับ มาได้เลยนะครับ
ขาหมูขาหมู
ครับมาแล้วครับ
จะหมดแล้วครับนี่ครับ
เมื่อยปวดเอวปวดหลังปวดไหล่ปวดตามข้อ
เค้กไข่ญี่ปุ่น10 บาท
ท่านที่ดื่มแล้วนะครับ จะเห็นผลภายใน ส่วนท่านที่ เบาหวานความดันหัวใจ เกาต์ อัมพฤกษ์
ไก่ย่างตูดไก่แล้วก็อะไรตับเหรอ
ไหลย้อน
ไม้10 บาท
สายใหม่ก็มีนะครับ มีทุกเสาร์อาทิตย์
อืม ใส่ใหม่ก็มี <coughs> ใส่ใหม่ชุดกี่บาทครับ
43 ชุด100
43 ชุด100
เมื่อเช้าก็มาสั่ง3 ชุดไปเอง
หมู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  สาลี่นะครับสาลี่ ตลาดพี่ญาคนรุมมาแล้วนะครับ กล่องละ40 3กล่อง100 4 5รสชาติเหรอ
มีทั้งหมด8
อ๋อมีทั้งหมด8ก็เลยทำแค่5พอ
ไม่ได้ทำ8แล้วแหละแต่ว่า
อ๋อ ก็คือทำทุกรสชาติแหละ
ทำทุกอย่างเลย
แต่ทำไม่ทัน
ทำไม่ทัน
<laughs>
อันนี้ไม่รู้คนเยอะ
วันนี้คนเยอะวันนี้ เค้กโบราณสวัสดีครับ
เลือกได้เลยพี่20 บาท
เค้กโบราณกล่องละ20 บาท
เบาหวานความดันหัวใจ เกาต์
6 ชิ้นนะครับ6 ชิ้นด้านใน
ดื่มแล้ว
แล้วมีขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะกล่องใหญ่100 บาท
100 บาทถั่วฟักไข่ ถั่วฟักไข่ไข่4 ใบนะครับลองดูพี่20 บาททุกอย่างเลยพี่
จะหมดแล้ว
เลือกได้เลย
ปลาทูนะครับปลาทูอร่อยที่สุดนะครับตัวใหญ่ๆนะครับ ตับก็มี
เหลือตั้งเยอะแยะ
หัวเป้งๆร้านผลไม้ก็มีนะครับร้านผลไม้ จอปูจอปลู เต้าหู้ทอดเหรอเนี่ย แคบหมูหมูแผ่น ขนมหวานนะครับขนมหวาน ก็จะมีปอเปี๊ยะทอด ผัดหมี่แดง ไอติมเราก็ยังอยู่นะครับ
ขึ้นมานะมันนึกว่ามันจบ
ทอดมันปลากายทอดมัน ทอดมันกุ้ง ไม่มีหน้าร้านเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็มีผ้าถุงนะผ้าถุง <coughs> ข้าวหลามข้าวหลามอยู่ ขายดิบขายดีนะครับวันนี้ลูกค้าเยอะมาก แล้วก็มีผลไม้นะครับที่ปอกแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ปอกนะครับ ครีมฮอนเราก็ยังมีนะครับครีมฮอนนะครับ น้ำยาซักผ้าน้ำยาถูพื้นนะครับแล้วก็ น้ำยาล้างห้องน้ำ <coughs> อยู่ด้านในนะครับเยอะแยะเลย กะลอนใหญ่150 บาทนะครับมาหาเลือกซื้อกันได้นะครับนี่ยกมาเป็นกะลอนนี้เลย150 บาทนะครับ ซื้อ1กะลอนใช้ได้เป็นปีนะครับ ปอเปี๊ยะหมดเอ้ยขนมเปี๊ยะหมดไปแล้ว ขายดีมากขนมเปี๊ยะเจ้านี้ครับ แล้วก็ปลาสลิด พี่ป่องนะครับปลาแดดเดียว ปลาซิวทอดปลากุ้งทอดนะครับ20 บาท กุ้ยช่ายทอดกุ้ยช่ายทอด ชุดละ30 บาทนะครับ น้ำปลาร้าจ่าวิรัตนะครับ เปิดบูธเต็มตัวนะครับนี่ครับ ซื้อปลีกราคาส่ง15 บาทตั้งแต่ขวดแรกนะครับ น้ำมะพร้าวบ้าบิน กล้วยทอดนะครับ นี่กล้วยทอดก็ทำไม่ทันนะครับ ทอดไม่ทันแล้ว ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับ ซาลาเปา ส้มโอเราก็มีนะครับ
เราต้องช่วยเซเว่น เราต้องช่วยเซเว่น